อืม ผ่าน อืม ยั่วๆเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะจุงกาแมววังปนคุกเมียจ่าวันนี้บางยาชวนชิมพามากิน ลูกตะคร้อค่ะ
ตำลูกตะคร้อครับ
ตำลูกตะคร้อค่ะแล้วก็
ยั่วๆครับผม
มีพริกเกลือด้วยค่ะวันนี้
ยั่วๆครับผม เอ้ยดู
<laughs> มาค่ะมากินมาแซ่บด้วยกัน
มามาครับ เปรี้ยวๆด้วยกันครับผม ช้อนใหญ่มาก
อันนี้เป็นลูกค่ะ
อืม
ดูเนื้อดู
อือหือ
อันนี้เป็นเม็ดคู่เลย
อือหือ
อืมพริกแจ่ว
อร่อยมาก
พริกเกลือค่ะนี่ อืมยังไม่เริ่มละ
อือหือ
อืม
อือหือ อืม บอกปูได้บอกไป บอกเพลปรัว
อันนี้เป็นเป็นตำค่ะ ดู อืม
ไม่กล้ากลืนหรอก ลูกใหญ่ อือหือ
อืม
อือ
อืม
ว้า แซ่บๆครับ โอ้ ไงนะโม จู จูแปมแปม
น้ำปลาร้านัว
อืมหวานเปรี้ยวๆครับผม อืม
อืมอ้าว <laughs> อันนี้เป็นจิ้มพริก อืม อืม ที่บ้านกำลังสุกกำลังกินเลยค่ะ
ครับผม อืม
น้ำปลาร้าฉ่ำๆดูค่ะอืมเออน้ำปลาร้าดีหยดจริง <laughs> อืม เปรี้ยวหวานเผ็ดค่ะ มีความนัวของปลาร้าด้วย
สดน้ำหน่อยดิ
อืม
ว้า
กำลังเนื้อกำลังแก่เต็มที่เลยค่ะ
อืม
อืม อืมอืม นี่จิ้มน้ำปลา เสร็จแล้วจิ้มพริกเกลือด้วย ทีนี้พริกเกลือจะติดดีค่ะ
ว้า อร่อยมากผม
อืม อืม
ได้มากล้ากลืนครับผม
กลืนกลืนไปหลายเม็ดแล้ว <laughs> มันไหลลงคอดีเดียว <laughs> นี่ลูกเล็กอยู่
อันตรายเนาะกลืน
<laughs> แบบนี้อร่อยค่ะจิ้มน้ำปลาร้าก่อน จิ้มน้ำปลาร้าก่อนแล้วจิ้มพริกเกลือตาม รู้สึกว่าเนี่ยเขาจะติดมาค่ะ อืม อืม
ว้า
ตำก็จะหอมปลาร้า รสชาติ เปรี้ยว หวาน เผ็ด เค็มน้ำปลาร้าค่ะ
จะ เป็นยาระบายอ่อนๆครับผม
<laughs>
<laughs>
อืม แกะไว้ไม่เหมือนเราแกะแล้วจิ้มอ่ะ <laughs> แกะแล้วจิ้มมันจะนี่กว่า
อืม
ตำก็อีกรสชาติหนึ่ง แต่แกะแล้วจิ้มกินเลยค่ะ อร่อย
แซ่บมากผม
อืม อืม พี่ยาจะชอบแบบตำ แต่นี่จะชอบแบบว่าแกะแล้วจิ้มพริกเกลือค่ะ อร่อยกว่า ใส่พริกเกลือเยอะๆเลย
แต่กลืนนะสุดยอดแล้วเนาะ
อืม
แต่ไม่กล้ากลืนเนาะ
ถ้ากินแล้วเผ็ด เผ็ดแล้วเติมน้ำ สงสัยวันนี้จะวิ่งทั้งวัน <laughs> น้ำปลาร้าค่ะ
อ่ะ โอ้จังไงเนี่ยบางโปนเลย บอกแพรปรัว บ้านผมเรียกแพรปรัวครับผม ภาษาสุรินทร์
อืม อืม อืม
ว้า น้ำนัวมาก
อืมนกกากระร้องดีดี
อืม
<laughs> ตำก็อร่อยค่ะ แต่ชอบแกะกินมากกว่า ชอบพริกเกลือค่ะ อืม
โอ้กาเนาะ
วันนี้ดูคลิปไปด้วยฟังเสียงกาไปด้วยค่ะ อืม อืม น้ำปลาร้าฉ่ำๆ
มากินน้ำให้กับ ย่อยหน่อย
ดูค่ะ อืม อืม
แซ่บ
อืม แต่ไม่พอกลืนไปหลายเม็ดแล้วนะ <laughs> มันไหลกลืนไหนเคี้ยวไม่ทัน อืม พริกแห้งด้วย เผ็ดจัดจ้าน อืม อืม
นะ นะ ว้า อืม กินนิดนึงก็เผ็ดทุกวันนะ
ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ด
อืม
อืม
ว้า
น้ำปลาร้า อืม อ่า
ว่าจะกลืนเดมันกล้ากลืนเม็ดใหญ่เกินอ่ะ
อืม อืม ถ้าแถวบ้านใครมีก็ลองตำดูค่ะ ดูเราทำดูเราตำตามคลิปเลยค่ะ
ดูไปมันน่าเผ็ดนะแต่เผ็ด
<laughs> พริกแห้งพ่อ
อืม
อืม อืม พอลองแกะชิมพริกเกลือดู
น้องตูน เอา โคกอเพาะหน่อยแล้ว สะอาดอันที่เป็นขวดอะ เอาทิชชู่อเพาะด้วย
<laughs> ใช้ลูกแล้วเผ็ดเกิน อืม อ๋อ อากาศก็ร้อน
อบอ้าวครับผม
เผ็ดอีก
ฝนจะตก เอามา เอาทิชชู่เพาะด้วย เอาเพาะเผ็ดไว้ <laughs>
อืม นะคะอืม อืม
เอากินเลย
อืม
เอา
เผ็ด
ทิชชู่พอนะ ไป
อืม อืม อืม
อ่ะลุยต่อ เผ็ดปั๊บน้ำมูกไหลฮะ <laughs> โอ้
สงสัยวันนี้เราคงจะสู้ไม่หมดแน่นอนเลย ว่าไม่เยอะนะนี่ กินไปกินมาเหมือนจะเยอะกว่าเดิม
อ๋อจาน จานหนึ่งเนาะ
เพราะที่ช่วยหน่อยนะว่าน้ำตาไหลอ่ะ
อืม อ่ะ
อืม ว่า ทั้งเนี้ยทั้งไหลทั้งร้อนเลยตอนเนี้ย
เป็นการอบอ้าวอ่ะ
พอดีเมื่อวานฝนตกค่ะช่วงเย็นช่วงประมาณแปดถึงสอง ก็สองทุ่มถึงสามทุ่ม
อืม
แล้วพอตอนเช้ามาอากาศเอาตอนเช้ามาตอนเที่ยงมาก็อากาศอ้าวค่ะ อืม อืม
โอ้เผ็ดแดง
บอกว่าจะกินน้ำ ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ด
เผ็ดอร่อย มา
อร่อยด้วยเผ็ดด้วย
สู้ไป โอ้ย
อืม เมนูยั่วๆค่ะ
อืมเยอะๆ
อืม ยั่วคนดูเลยยั่วคนกินกันไม่รู้เอานะ
อืม
ทั้งอร่อยทั้งเผ็ดค่ะ ยอมรับว่าอร่อย
อร่อยครับผม
อืม
เผ็ดด้วยอร่อยด้วย
อืม
อืม
ค่ะ อืม
อืม ฮะ
บอกแล้วว่าจะกินน้ำ
มา อืมเราต้องกินอยู่แล้ว ไม่ไหว
ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ดนะ เผ็ดสุดยอดเลยกินน้ำ
พริกแห้งอะเผ็ดจริงเนี่ย
<laughs>
ได้ไปกี่เม็ดเมื่อกี้
อืมยี่สิบกว่าเม็ดแล้ว
เกือบสามสิบมั้ง อ่า โอ้ โอ้
ค่ะ <laughs>
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยนั่น ไหวไหม
ไปเรื่อยๆจ้ะ
ไปเรื่อยเนาะว้า
สู้เขาพ่อ
ว้า
ซูเพราะอร่อยแล้วเนี่ยอร่อยจริงๆค่ะ
อร่อย แต่เผ็ด
จะไม่เผ็ดก็ไม่ได้นะไม่ <laughs> ไม่มีสีสันก็ดูมันไม่น่ากิน
ร้อนร้อนปากอ่ะ
อืม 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 อร่อยจริงๆ <laughs> อืม น้ำปลาร้านัวค่ะ อืมตักไม่ค่อยจะอยากขึ้นนะ อืม อ่า
ว่าเผ็ดมากครับผม เออ
อืม แกะแล้วจิ้มเลยค่ะ เพราะว่าพริกเกลือมันช่วยให้ไม่ค่อยไม่ค่อยเปรี้ยวค่ะ อืม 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 จะเพิ่งลองนะ <laughs> ไปเช็ดน้ำมูกหน่อยจ้ะ
โอ้
อืม อืม
อืม ของอร่อยอย่างนี้แหละ ต้องเผ็ดทั้งอร่อยทั้งแซ่บ
อืม อืม ค่ะ ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ช่วยไลค์ช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยค่ะ ช่องบองยาชวนชิม วันนี้ก็พวกเราสองคนก็สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ